โอ้ อันนี้ต้องเป็น the best ในการโดดร่มเลยหกตี้ลงเฮ้ยรวมตี้เราด้วยนี่หว่าเจ็ดตี้
Marked a location.
เจ็ดเคเยอะมาก โอ้โอ้ปืนอยู่ไหนนอปืนนอปืนปืน โอ้เต็มเลยตรงนี้ไม่ไปแล้ว โอ้โหลงเยอะจัดเลยเจ็ดตี้ฮัลโหล มันมีอะไรอยู่นี่
อุ้ย
<laughs> โอ้ยพี่
อุ้ยใจเย็นไว้โอ้เขินอยู่
น้องหนึ่ง อันนี้ลากลาก
โอ้นี่แหละกู
อุ้ย ดึงได้เปล่า
ได้ได้ได้
มันซัดกันอยู่มันซัดกันอยู่
น็อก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 ชุบได้ครับชุบได้น็อกให้อยู่ ถ้าปลาอัดไปตรงประตูได้นะพี่ปลาไฟใส่ก็ได้น่าจะชุบกันอยู่ตรงนั้น
เอากูมีระเบิดกูมีระเบิด
โดนนะโดนนะโดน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 น็อกน็อก
ซัว โดนพี่โดนโดนเดี๋ยวชุบเอิญก่อน
ช้าเลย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 
เดี๋ยวตามครับเดี๋ยวตาม
อุ้ย
เอ้าติดที่อะไรเนี่ย
เฮีย จะ
เอาลงมาได้
จานแม่งยิงอย่างคมเลย
เฮ้ย
อืม ไม่ตัวจานอะแม่งมาจากไหนไม่รู้อะโคตรไกลอะแม่งยิงโคตรคม
Marked a location.
เออ
เฮ้ย
ก็
ตัวไกลอะ
โอ้ตัวไกล
จากจานอะบ้าน นี้
Marked a location.
เออปืนไม่มี
น็อกน็อก
Watch out!
เฮ้ยมีตัว
ปืนไม่มีอ่ะ นั่นน่ะดิ
เฉียละเบอร์สี่โอ้โหทำอะไรวะเนี่ย
แต่สิเพื่อนโหลอยู่บ้าง
ออกอีกแล้ว
ปล่อยตายแล้วรอบนี้
เฮ้ย อยู่นี่อยู่อยู่นี่ปืนเยอะเลย
พี่นับไม่มีสกาให้พี่มาเอากับไม้ก็ได้
ดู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 
กระบอกหนึ่ง
I got supplies.
ใช้หน้าไม้อยู่
นี่พี่ มีคนนะในในตึกเราพี่มีคน
มีไงไอ้นั่นเนี่ยที่มันโดดลงมา
ใช่ครับ
น็อกน็อกน็อกมันนะน็อก
เอ้า สวยพี่
Marked a location.
พี่พี่ห้องไหน
มันวิ่งไปชุบแล้วไม้มันวิ่งไปชุบแล้ว
บ้าวะ เอ้า
ปล่อยเลยปล่อยเลยเบอร์สี่อะ
เออเออไปไป หลากเลยหลากเลยหลากเลย จอบเลยเอ้ย
เอินค้านขึ้นค้านขึ้น ค้านมาอีกค้านมาอีก พี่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 
ไปวิ่งวิ่งข้ามมาแล้วไหม วิ่งข้ามไปตึกแล้ววิ่งข้ามไปตึกแล้ว
โอเคพี่ โอเค
น็อกน็อก
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
เฮ้ยไม้มันนั่งอยู่กำแพงเหี้ยเอ้ยเราก็มัวแต่มองข้างบน
เอาลากแม่เอิญมันสิบอกหมู่มันนะ ลากเลย โอเค อืม เฮ้ย รถมา
รถมา
มาแล้วมาแล้ว
จอดตรงนู้น
โอ้ยโอ้ถึงหลากเลยผม
เฮ้ย รถมาพี่
อยู่ใช่พี่ไหม
ไม่เป็นไร
สวยพี่เอาไปเบิร์ดเอาไปเบิร์ด
นั่น
เออ
น็อกหนึ่ง อ้าวล่วงไอ้สัสเจ็บมากเจ็บมาก
หมด
หมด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 
เหี้ยล้มอีกกู
เฮ้ยคน โอ้โหเจ็บมาก โอ้โหเฮียลากเลย
วิ่งอ้อมมาหนึ่งหกห้าตัวหนึ่ง
น็อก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 
มีตัวก้มลงก้มลงเบอร์สองมีตัวอยู่ต้นไม้ต้นไม้หน้าเนี่ย
น็อกน็อก
สวยพี่
สองสองศูนย์เนี่ยตรงรถรถเก่าอ่ะ
น็อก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  ดันหน่อยดันหน่อยดันหน่อย
เนี่ยวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
มาแล้วพี่มาแล้ว
วิ่งไปหลังบ้านโน่น
อีกตัวมาแล้ว
Watch out!
โอ้ยมันโดดบ่ได้
ไป
ตายเลยตายเลย สวยพี่สวยพี่นับสุดยอดเลย เฮ้ยมีคนเฮ้ย buggy buggy
เฮ้ยรถรถรถ จับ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 มันจับมันจับ
จัดดิ
ข้างหลังข้างหลังไปข้างหลัง
ตายหมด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 ฝั่งฝั่งนี้มีตัวพี่
Marked a location.
ต้นไม้
วิ่งวิ่งกลับเข้าบ้านวิ่งกลับเข้าบ้านก่อนได้ปะ
โยนระเบิดลงมาว่ะ
บ่ฮอดว่ะ
เอาน้องเอาดิ เออ หอคอยน้องหอคอยน้อง
เปิด
ที่อยู่โรงเรียน
เขาสั่งให้มาเขาบอกว่า
เอา
ก็ ทัน ทัน ก็ได้กัน มาก็
เฮ้ยกลางกลางเมืองเลยกลาง
Marked a location.
วิ่งอยู่วิ่ง อยู่
Watch out!
ใช่ใช่ใช่
มันอยู่นอกวงไหมมันอยู่นอกวง
ใช่พี่ โอเค เดี๋ยวรอ ตึกนี้เลย
Marked a location.
เดี๋ยวโรงเรียนวะ
ไม้มาแล้วนะพี่
โอ้โหเจ็บมาก กำลังเข้าตึกนี้
Marked a location.
แสดงว่าเพื่อนมัน
เอาตะกร้าไปตะกร้า ยังไม่แก้วันที่แล้วเราโอ้ยเพิ่งกลับมาวิ่งจอดรถ ถามเบนเขาเข้ามาคุยยังวะบอกเขามาคุยอะไรอะ จะมาขอซื้อไอดีเนี่ยวิ่งอยู่เปล่ายังขายไปยังถามกูอะ ไอ้ไลแมนไอ้ลาล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไหน เฮ้ยจะวิ่งอยู่แหละแต่
เฮ้ย
นอกวง
ว่าช่วงนี้ทำบ้านใหม่ทำห้องใหม่ไงก็เลยมีเวลาว่าจะกลับไป
อ้าว
เอา
อ้าว
น้องวง
อะไรวะ
What the fuck?